รถเทียน่ามาใช้นะครับ น้ำมัน โซฮอล์เก้าสิบเอ็ดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปดจุดหกห้า เกือบ สามสิบเก้า บาท แต่ ขับจากกาฬสินธุ์มาถึงนี่นะครับ ใช้ระยะทางไป แปดร้อยตัวกลับถึงบ้านก็พันกว่ากิโล วิ่งหลายจุดนะครับ ค่าน้ำมันเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่พัน บาท นะครับเดี๋ยวไปสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำให้ใช้รถไฟฟ้า นะครับเพราะทำไมต้องเอารถน้ำมันมา เพราะระบบของรถไฟฟ้าโดนหนูกัดสาย ที่มาจากกาฬสินธุ์มาเติมที่สระบุรี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ วันนี้มาเติมไปกรุงเทพกลับมาแล้วมาเติมที่สระบุรี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ และกลับไปถึงที่กาฬสินธุ์จะเติมอีกเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าที่เอามานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท ถ้าวิ่งเข้ากรุงเทพด้วยนะครับ หนึ่งพัน บาท นะครับ ระยะทางใช้ไปเข็มไมดารันครับ แปดร้อยห้าสิบแปด กิโลนะครับ ไปถึงกาฬสินธุ์ก็คาดว่าไม่ต่ำกว่า พันขึ้น วันที่ สิบสี่ เดินทางเข้ากทมนะครับ ก็ไปใช้บัตรเครดิตรูดน้ำมันก่อนจะเดินทางด้วยรถนิสสันเทียน่า อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนี้ก่อนเดินทาง นะครับ เติมไปช่วงเย็น การใช้น้ำมันไปครั้งนี้นะครับ เดินทางไปกรุงเทพก่อนเดินทาง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ พอไปถึงสระบุรีเติมอีก หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ กลับมาถึงสระบุรีเติมจากสระบุรีอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่าเดินทางใช้น้ำมันไป ห้าพัน ห้าร้อยสิบ บาท ทางที่ใช้ไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ กิโล จากกาฬสินธุ์ไปกรุงเทพ แล้วก็แวะ ที่สระบุรีครับ รอบๆในสระบุรีสักสองรอบได้นะครับ เนี่ยนะครับ ระยะทางการใช้ ถือว่า แพง แต่ข้อดีของน้ำมันก็มีอยู่คือหนึ่งมันไม่ได้รอ เรามันก็ไปได้รวดเร็ว นะครับ ชีวิตรวดเร็ว แต่ก็สิ้นเปลืองในเรื่องพลังงาน อันนี้เปรียบเทียบนะครับ ไม่ได้โจมตีรถน้ำมัน แล้วก็ไม่ได้ อวยรถไฟฟ้านะครับ แต่ว่าให้เราเห็นข้อแตกต่าง สรุปก็คือใช้รถไฟฟ้าประหยัดด้านพลังงาน ถึงจะใช้ชีวิต slow life ก็คือเดินทางก็ค่อนข้างช้า แต่ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือลดภาวะของอากาศ มลภาวะเป็นพิษ ก็ขอฝากกับทุกท่านไว้นะครับ รถน้ำมันก็ดี รถไฟฟ้าก็ดี แต่รถไฟฟ้าดีในเรื่องของ มลภาวะ อากาศบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากไปครับ